สวัสดีครับทุกคน วันนี้ทางช่องเราจะไปพบกับไซบีเรียนเลี้ยงยากไหม ก่อนเลี้ยงนั้นต้องรู้อะไรบ้าง สุนัขพันธุ์ไซบีเรียน ฮัสกี้เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับ สุนัขที่นิยมเลี้ยงทั้งในเมืองไทยและก็ต่างประเทศครับ โดยรูปร่างที่ดูปราดเปรียว แล้วก็ดูหน้าตาหล่อเหลา แถมยังมีนิสัยขี้เล่นเป็นกันเองอีก จนใครๆนั้นก็ต้องหลงรักครับ อันที่จริงแล้วสุนัขพันธุ์ไซบีเรียนก็ถือว่าเป็นพันธุ์ที่เลี้ยงไม่ยากขนาดนั้นนะครับ เพราะมีความเสี่ยงเรื่องโรคประจำตัวอยู่เพียงไม่มาก แต่ด้วยลักษณะนิสัยที่บ้าพลัง ลักษณะร่างกายที่เป็นเอกลักษณ์ของสุนัขพันธุ์นี้ ทำให้ยังมีเรื่องที่คุณนั้นต้องรู้ก่อนจะตัดสินใจเลี้ยงสุนัขไซบีเรียนอยู่พอสมควรครับ งั้นวันนี้เราไปทำความรู้จักแล้วก็ก่อนเลี้ยงนั้นต้องรู้อะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ 1. ลักษณะนิสัยของไซบีเรียน ฮัสกี้ ด้วยความที่สุนัขไซบีเรียนเป็นสายพันธุ์ที่ถูกปรับปรุงมาเพื่อช่วยมนุษย์นั้นทำงาน ทำให้สุนัขสายพันธุ์นี้มีพลังงานสูงมากครับ ชอบการผจญภัย รักอิสระ ชอบออกไปข้างนอก รวมถึงหาทางหนีออกไปนอกบ้านด้วย และมีนิสัยขี้เล่นสุดๆครับ รวมถึงขี้เบื่อง่ายด้วย หากเบื่อแล้วก็จะชอบหาสิ่งของมาแทะเล่น รวมไปถึงยังขุดดิน หรือว่าชอบวิ่งไล่สัตว์ที่เล็กกว่าอย่างแมวครับ แม้ว่าสุนัขพันธุ์นี้จะมีพลังงานที่ล้นเหลือ สุนัขไซบีเรียนก็ถือว่ามีนิสัยที่อ่อนโยนครับ ไวต่อความรู้สึก ไม่ขี้หงุดหงิด และก็มักจะ happy อยู่ตลอดเวลา อีกทั้งยังเป็นมิตรกับผู้คน รวมไปถึงเด็กๆอีกด้วยครับ และด้วยความ friendly กับผู้คนเป็นอย่างมาก ทำให้สุนัขพันธุ์นี้ไม่เหมาะที่จะนำมาเฝ้าบ้านครับ พอเจอใครก็อยากเป็นมิตรกับเขาไปเสียหมด 2 สิ่งที่เรามักจะเจอบ่อยก็คือไซบีเรียนหนีออกนอกบ้าน และก็กลับบ้านไม่เป็นครับ ซึ่งปัญหาแรกหากเรานั้นหาพื้นที่ให้เขาวิ่งเยอะๆ ทำให้เขาออกกำลังกายเต็มที่ เขาก็จะวิ่งหนีเราน้อยลงครับ ส่วนเรื่องกลับบ้านไม่ถูกนั้น ส่วนนี้แนะนำให้เจ้าของนั้นหา GPS ติดไว้ที่ปลอกคอครับ เพราะไซบีเรียนวิ่งได้ไกลมากๆ บางทีขี่มอเตอร์ไซค์ตาม หรือว่าตะโกนเรียกก็ไม่ยอมวิ่งออกมาหาเราครับ ควรจะมีวิธีป้องกันไว้ก่อนที่เขานั้นจะหนีออกไปนั่นเอง 2. ลักษณะทางกายภาพไซบีเรียน ฮัสกี้สามารถอยู่ได้ทุกสภาพอากาศครับ อีกทั้งยังเป็นสุนัขที่สะอาดมากๆ สามารถดูแลทำความสะอาดตัวเองได้ และก็แทบจะไม่มีกลิ่นสุนัขเลยไซบีเรียน ฮัสกี้เป็นสายพันธุ์ที่ออกแบบมาให้ทำงานเป็นหลักครับ จึงมีความ active เป็นพิเศษ ทำให้คุณนั้นต้องคอยพาเขาไปออกกำลังกาย หรือว่าวิ่งอยู่เสมอ หากคุณนั้นชอบการวิ่งจ็อกกิ้ง ก็สามารถพาสุนัขไซบีเรียนไปวิ่งด้วยกันได้เลยครับ แต่อากาศต้องไม่ร้อนมากนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของไซบีเรียนก็คือ สายพันธุ์นี้จะไม่ค่อยเห่า แต่ชอบหอนมากกว่าครับ เวลาไม่ได้ทำกิจกรรมที่ชอบ หรือว่าเวลาที่เบื่อหรือว่าเหงาครับ คุณนั้นจึงควรหากิจกรรมให้สุนัขไซบีเรียนทำอยู่เสมอ เขาจะได้ไม่หอนจนรบกวนเพื่อนบ้านนะครับ 3. สุขภาพและก็โรคประจำตัว ปัญหาหลักๆเลยก็คือ 1. ปัญหาด้านดวงตาครับ ทางการเป็นต้อ โรคกระจกเสื่อม หรือว่าโรคจอตาเสื่อมครับ ปัญหาด้านดวงตาเหล่านี้อาจทำให้สุนัขไซบีเรียนตาบอดได้ หากไม่ได้รับการรักษาที่ถูกวิธีนะครับ 2. โรคลิ่มเลือด เป็นภาวะที่ทำให้เกิดลิ่มเลือดผิดปกติครับ มักพบได้บ่อยในสุนัขไซบีเรียน โดยโรคเช่นนี้มักจะไม่พบเจออาการ จนกว่าสุนัขนั้นจะประสบกับอาการบาดเจ็บรุนแรง หรือว่าจำเป็นต้องผ่าตัดครับ 3. โรคลมชัก เป็นโรคทางพันธุกรรมที่มักจะพบได้บ่อยในสุนัขไซบีเรียน หากสุนัขของคุณมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคลมชัก ก็มักจะเริ่มพบอาการตั้งแต่อายุประมาณ 6 เดือนถึง 3 ปีครับ สุนัขที่เป็นโรคลมชักนั้นมักจะต้องทานยาไปตลอดชีวิตครับ เพื่อกดไม่ให้เกิดอาการชักนั่นเอง และต้องคอยพาไปตรวจเลือดอยู่เป็นประจำ เพื่อดูผลข้างเคียงและก็ประสิทธิผลของยานะครับ ต่อไปคือการเตรียมตัวเพื่อเลี้ยงสุนัขไซบีเรียนนะครับ สุนัขไซบีเรียนนั้นมีลักษณะทางกายภาพ ลักษณะนิสัย และสุขภาพที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้วครับ ทำให้ก่อนที่คุณจะเลี้ยงไซบีเรียนก็ต้องมีการเตรียมตัวให้พร้อมในหลากหลายด้านนะครับ 1. ในเรื่องของการเตรียมพื้นที่ เนื่องจากสุนัขไซบีเรียนมีพลังงานล้นเหลือ โดยชอบทั้งการขุด เคี้ยว และก็กัดแงะ คุณจึงควรมีพื้นที่ในการเลี้ยงสุนัขไซบีเรียนให้กว้างขวางเพียงพอครับ ที่สุนัขของคุณนั้นจะสามารถวิ่งเล่นได้ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือว่าภายในบ้านครับ โดยคุณอาจจะจัดสรรพื้นที่นอกบ้าน หรือว่าส่วนหลังบ้าน บางส่วนไว้ให้สุนัขไซบีเรียนได้ขุดดินเล่น แต่ถ้าหากไม่มีพื้นที่จริงๆ คุณอาจจะเตรียมของเล่นไว้สำหรับให้สุนัขนั้นได้เคี้ยวหรือว่ากัดเล่นครับ และพาสุนัขออกไปเดินเล่นในที่ที่สามารถขุดได้ เช่น บริเวณชายหาดนะครับ นอกจากนี้อย่าลืมกั้นรั้วให้เป็นสัดเป็นส่วนด้วย เพราะสุนัขไซบีเรียนนั้นมักจะชอบหาทางหลุดหนีออกนอกบ้าน หากไม่มีรั้วรอบขอบชิดเพียงพอ โดยรั้วนั้นที่สามารถกันไซบีเรียนได้ ก็ต้องสูงประมาณ 180 เซนติเมตรขึ้นไปครับ และหากคุณจะเลี้ยงไซบีเรียนไว้ในบ้าน ก็อย่าลืมกั้นพื้นที่ที่สุนัขนั้นเข้าไปได้เป็นสัดส่วนด้วยครับ โดยเก็บข้าวของที่อาจจะล่อตาล่อใจ ให้สุนัขนั้นแกะแทะออกไปให้หมด เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาทำลายข้าวของภายในบ้านนั่นเองครับ 2. ควรมีเวลาหรือว่าเตรียมเวลาครับ เพราะสุนัขไซบีเรียนต้องการการออกกำลังกายเป็นอย่างมาก เพื่อที่จะทำให้เขานั้นมีความสุขและก็แฮปปี้ มีสุขภาพดี คุณจึงควรพาน้องหมานั้นออกกำลังกายอย่างต่ำครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงต่อวันครับ ทั้งการพาออกไปเดินเล่นหรือว่าการเล่นกับสุนัขไซบีเรียนในแบบที่คุณชอบนั่นเอง แต่ถ้าหากคุณนั้นไม่มีเวลา การเลี้ยงสุนัขไซบีเรียนก็อาจจะไม่ใช่ความคิดที่ดีครับ เพราะเมื่อน้องหมาไม่มีอะไรทำก็จะรู้สึกเบื่อหรือว่าเริ่มหอนอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงกัดแทะสิ่งของในบ้านด้วย การให้อาหารสุนัขไซบีเรียนนะครับ เพื่อสุขภาพของสุนัขไซบีเรียนในทุกอายุ โดยเฉพาะสุนัขที่กำลังโต ควรให้อาหารสุนัขที่มีคุณภาพสูง ที่ใส่สารปรุงแต่งหรือว่าสารเคมีน้อยที่สุดนะครับ รวมไปถึงผ่านกระบวนการผลิตต่างๆให้น้อยที่สุด และอาหารนั้นควรจะมีส่วนประกอบของเนื้อสัตว์เป็นหลักด้วยครับ นอกจากนี้คุณไม่ควรให้อาหารชนิดเดียวกันกับอาหารคนหรือว่าอาหารเหลือทิ้ง เพราะจะไปสร้างพฤติกรรมการขออาหารตลอดเวลาครับ และทำให้น้ำหนักตัวของเขานั้นเพิ่ม อาจจะทำให้มีปัญหาสุขภาพตามมาได้ ในการให้อาหารสุนัขไซบีเรียน ควรให้อาหารตรงเวลาในทุกวันจนเป็นนิสัยนะครับ โดยลูกสุนัขไซบีเรียนส่วนใหญ่มักจะต้องออกไปวิ่งข้างนอก หรือว่าออกไปอึเป็นเวลา 15-30 นาทีหลังจากกินข้าวครับ การให้อาหารลูกสุนัขอายุต่ำกว่า 3 เดือน คุณควรให้อาหาร 3 เวลาต่อวันในช่วงที่สุนัขไซบีเรียนยังเป็นลูกหมาครับ โดยให้ปริมาณที่เหมาะสมแต่ก็ไม่มากเกินไป แต่ถ้าหากลูกสุนัขไม่สามารถกินอาหารได้หมด คุณอาจจะถัวเฉลี่ยอาหารในปริมาณเท่าเดิม ให้เป็น 4 มื้อแทนก็เป็นได้ครับ การให้อาหารสุนัขอายุมากกว่า 3 เดือนเป็นต้นไป เมื่อสุนัขของคุณนั้นมีอายุมากกว่า 3 เดือน คุณจะสังเกตได้ว่าสุนัขนั้นเริ่มกินน้อยลงในช่วงมื้อกลางวันครับ ณ จุดนี้คุณอาจจะหยุดให้อาหารมื้อกลางวัน และก็เปลี่ยนเป็นให้อาหาร 2 มื้อต่อวันแทนได้เลยครับ แล้วการทำความสะอาดสุนัขไซบีเรียน ฮัสกี้มีสำคัญอยู่ 3 อย่างครับ 1. การดูแลขน คุณทราบไหมครับว่าสุนัขไซบีเรียน แม้จะมีที่มาจากภูมิประเทศที่มีอากาศหนาวเย็น แต่กลับสามารถปรับตัวให้เข้ากับทุกสภาพอากาศได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอากาศร้อนครับ ขนชั้นในในสุนัขไซบีเรียนจะช่วยปรับอุณหภูมิในร่างกายให้เหมาะสม ทำให้แม้แต่คุณจะเลี้ยงไซบีเรียนในประเทศไทย ก็ไม่ควรตัดขนหรือว่าโกนขนให้สุนัขออกเด็ดขาดครับ เพราะจะทำให้สุนัขสูญเสียการควบคุมอุณหภูมิผ่านขนของเขาไป อาจจะทำให้เกิดความร้อนสะสมในร่างกายได้ จนถึงขั้น heat stroke ได้เลยครับ นอกจากนี้ไซบีเรียนจะผลัดขน 2 ครั้งต่อปี ซึ่งการผลัดขนแต่ละครั้งนั้น ก็จะทำให้บริเวณบ้านคุณนั้นเต็มไปด้วยขนหมาแน่นอนครับ ข้อแนะนำก็คือ คุณสามารถดูแลขนไซบีเรียนให้สวยงามได้ ด้วยการแปรงขนเป็นประจำทุกสัปดาห์ และก็จะช่วยลดปริมาณการผลัดขนได้ด้วยครับ 2. การอาบน้ำ ถือว่าเป็นโชคดีที่คุณนั้นแทบไม่จำเป็นต้องอาบน้ำไซบีเรียนเลยครับ เพราะถือว่าเป็นสุนัขที่สามารถดูแลความสะอาดของตัวเองได้ เว้นแต่สุนัขของคุณจะซนมากเกิน เวลาไปขุดดินหรือว่าเล่นกับโคลนจนเละไปหมด คุณก็สามารถอาบน้ำให้เขาได้ 2-3 ครั้งต่อปีครับ วิธีการอาบน้ำสุนัขไซบีเรียนนั้นก็เหมือนการอาบน้ำสุนัขทั่วไปเลยครับ ด้วยการชโลมแชมพูให้ทั่วถึง เพราะขนของสุนัขไซบีเรียนค่อนข้างหนา เมื่อทำความสะอาดเสร็จก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดให้หมดจด เช็ดให้แห้ง แล้วก็แปรงขนหลังจากอาบน้ำเพื่อเก็บขนที่ร่วงออกมาให้หมดครับ 3. สุขภาพฟัน สุขภาพฟันของไซบีเรียนนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆครับ เพราะหากเกิดอาการฟันผุหรือว่าการติดเชื้อในช่องปาก ก็อาจจะนำพาไปสู่โรคอื่นๆได้ครับ คุณจึงควรแปรงฟันสุนัขไซบีเรียนด้วยตัวเองอย่างต่ำ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ แต่ถ้าเป็นไปได้ให้พาสุนัขไปทำความสะอาดฟันโดยผู้เชี่ยวชาญ 2 ครั้งต่อปีก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับสุนัขพันธุ์ไซบีเรียน ฮัสกี้ หากใครคิดจะเลี้ยงสุนัขไซบีเรียน ฮัสกี้ การเตรียมความพร้อมต่างๆ ดังกล่าวที่กล่าวไปข้างต้น ก็อาจจะดูยุ่งยากสำหรับหลายๆคนครับ แต่ถ้าหากคุณนั้นรับสุนัขไซบีเรียนมาเลี้ยงด้วยความรัก ไม่ว่าจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ เชื่อว่าคุณนั้นจะพร้อมที่จะทำความเข้าใจธรรมชาติของเขา และพร้อมดูแลเอาใจใส่สุนัขพันธุ์นี้อย่างแน่นอนครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่าได้ประโยชน์มากขึ้น ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ